ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
โคตรดุค่ะทหารไทยด่าใส่หน้าทหารเขมรไม่มีแล้วสันติพร้อมแฉคลิปโปรยเรือใบใส่ความไทย แฉหลักฐานชัดๆค่ะเขมรการละครโปรยกับดักตะปูเรือใบให้เพื่อนตัวเองเหยียบแล้วโยนความผิดให้ไทยขณะเดินมาขอสันติทหารไทยด่ากลับถูกใจคนไทยทั้งประเทศ สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 68 ค่ะ ทางด้านของเพจ Facebook Army Military Force นะคะ ก็ได้โพสต์ภาพของทหารเขมรที่ได้รับบาดเจ็บที่เท้าค่ะ โดยระบุข้อความว่า 17 พฤศจิกายนมีรายงานว่าทหารกัมพูชาที่ประจำการอยู่แนวรบพระวิหารได้เหยียบตะปูเรือใบที่ตนเองวางเอาไว้จนทะลุรองเท้าแตะ ซึ่งตั้งใจทำเป็นกับดักเพื่อสกัดกั้นทหารไทยค่ะแต่ว่าจะพูดลอยๆเดี๋ยวจะหาว่าใส่ความเขมรนะคะ เราก็เลยนำหลักฐานคลิปที่ทหารไทยได้ถ่ายเอาไว้ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ทหารเขมรเหยียบตะปูเรือใบค่ะ ทางด้านของเพจ Facebook ที่ชื่อว่า อัปเดตข่าวทหารไทยของประชาชนได้โพสต์คลิปทหารไทยที่กำลังแอบถ่ายทหารเขมรนำเอาตะปูเรือใบมาโปรยบริเวณทางลงบันไดค่ะซึ่งทางด้านล่างนะคะเป็นฝั่งของกัมพูชาค่ะโดยในคลิปนะคะทหารไทยก็พูดชัดเจนค่ะว่าทหารเขมรมันมาโปรยตะปูเรือใบไปดูคลิปกันหน่อยดีกว่าค่ะ
วางตะปูเลย
ไหนตะปู ของมันอันเนี้ย ใช่ บอกมันระวังจะไอนะ
และอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่อยากจะหยิบยกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ยถือว่าเป็นคลิปที่กระแทกใจคนไทยทั้งประเทศแน่ๆค่ะเพราะว่าคำพูดของพี่ทหารไทยนะคะก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวดค่ะและไม่ต้องการสันติญาติดีกับทหารเขมรอีกแล้วในคลิปนะคะก็เป็นการเผชิญหน้ากันของสองฝ่ายค่ะโดยทหารไทยเนี่ยสั่งให้ทหารเขมรถอยไปค่ะซึ่งฝั่งเขมรนะคะก็พูดประมาณว่าถอยไปแล้วถอยไปแล้วเรามาอย่างสันติทหารไทยตะคอกกลับทันทีค่ะบอกว่าสันติมันจบไปตั้งแต่ทหารไทยขาขาดแล้วถือว่าเป็นคำพูดแทนใจคนไทยทั้งประเทศค่ะไปดูคลิปกันค่ะ
យើងទៅយើងនៅទល់មុខគ្នាយើងនិយាយគ្នាយើងនៅទល់មុខគ្នាយើងនិយាយគ្នា។
កម្លាំងយើងទាំងសងខាងចងមិត្តភាពមានអីខុសត្រូវអីនិយាយគ្នាហើយបើសួរថាបើមិនមានមូលហេតុអីបានត្រូវមកយើងនៅតមុខគ្នាយើងមិនได้និយាយគ្នាយើងក៏ប្រឈមដាក់គ្នា។
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่เนี่ยครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3ก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด